ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ 24 นะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษเจาะ 76 ตรงๆนะครับ หลังจากที่หลุดไปนานมาเจาะนะครับ และที่ผมบอกแล้วโอกาสที่จะเบิ้ลซ้ำเป็นไปได้ไหมเป็นมาจริงๆยังเบิ้ล 77 อยู่ครับ 88 77 วันนี้เรียกวันนี้จะ 66 <laughs> เป็นไปได้นะ อย่าดูถูกนะครับ อย่าดูถูก <coughs> มันหลักร้อยหลักร้อย288 377 วันนี้หลักร้อยอาจจะเป็น4นะครับ4 4 6 6นะเป็นไปได้นะ <laughs> เป็นไปได้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณาดู แต่ผมเต็มในเมื่อมันเบิ้ลผมว่ามันยังโอกาสที่จะเป็นพี่น้องก็ยังเป็นไปได้นะครับ ผมจะจับตัวเบิ้ลบวกกันแล้วก็ตัวของมันเองมา วันนี้ฮานอยพิเศษเด่นนะครับ 47 ครับ ฟัน 4 ครับ ขารุดขาวิ่งจัด4ครับจัดขารุดขาวิ่งจัด4ยังเน้นไปที่พี่น้องก่อนนะครับเน้นไปที่พี่น้อง 3 4 5 4 6 4 อย่าง 6 4 นี่ก็ระวังกระดกเป็น 9 4 นะครับ ชุด 7 ครับ 74 ตัวมันเองนะครับ แล้วก็ 76 มาแล้วไม่อีกได้อย่าทิ้งนะครับ 78 ครับ สำหรับฮานอยนี่เป็นอะไรที่ คาดเดาไม่ได้จริงๆครับฮานอยพิเศษเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ สังเกตใน10กี่รอบหลังเนี่ย 1 1 2 3 4 5 6 7 8 8 รอบหลังเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหาม หลุดไปรอบเดียวคือ754ตรงนั้นไม่เบิ้ลไม่หาม แปลกดีครับหลักร้อยในเมื่อฟัน4หลักร้อยใส่7ครับ โอเคนะครับแล้วเรามาลุ้นกันเนาะฮานอยพิเศษ เมื่อวานเพิ่งเริ่มจะเจาะเข้าวันนี้ขอให้เดินต่อครับวันนี้ขอให้เดินต่อ ฮานอยพิเศษออกผล 17:30 น.ครับ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับยังไงก็ถ้าในคลิปผมมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดคลิปผมนะครับเพราะทุกครั้งที่ลงคลิปปุ๊บจะเด้งไปเตือนจะเด้งเตือนที่โทรศัพท์ท่านเลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ